สวัสดีครับอยู่กับผมเซลติ่งนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์นะครับผมเป็นงานที่ changan นะครับผมมาเปิดตัว Lumin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับจะเป็นตัว AC กับตัว DC นะครับผมตัว AC จะเปิดราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น DC ก็จะเป็น 499,000 บาทนะครับผมทั้งคู่สามารถวิ่งได้ 301 กิโลเมตรด้วยมาตรฐาน NEDC นะครับผมหน้าตาเขาก็จะเป็นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมต่างกันแค่ตัวระบบไฟเท่านั้นเองนะครับผม ตัวไฟหน้าเขาจะเป็นไฟตาปือวงกลมแบบนี้เลยนะครับผม daylight จะเป็นรอบนอกนะครับผมจะเป็น LED สีขาวนะครับผมตัวไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับ หน้าตาน่ารักมากเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับผมจะเป็นมอเตอร์ขับหน้านะครับผมความจุแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ที่ 28 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 48 แรงม้านะครับผมสามารถใช้วิ่งรับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าวิ่งไปห้างใกล้ๆบ้านนะครับผมหาที่จอดง่ายๆขับขี่คล่องตัวมากเลยนะครับ ตัวกระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับ manual นะครับผมแต่ว่าของเราจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้นะครับเป็น LED นะครับ ล้อแม็กขนาดขอบ 14 นะครับผมแล้วก็ตัวฝาครอบของเขาก็จะเป็นลายเม็ดข้าวโพดนะครับผม เล็กๆน่ารักนั่นเองนะครับ มือเปิดประตูนะครับจะเป็นมือเปิดประตูแบบซ่อนนะครับวิธีการเปิดก็คือกดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ดึงเข้า ประตูบานใหญ่มากครับผมรถ สามารถขึ้นนั่งได้อย่างสบายเลยนะครับผมเป็นแบบว่า4ที่นั่งนะครับ นี่ครับผม นั่งสบายมากเลยนะครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับผม ตัวจอแสดงผลก็จะเป็นขนาดแบบ 7 นิ้วนะครับผมจอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้พวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับผมมีปุ่มกดให้เลือกมากมายเลยนะครับผมเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์แบบหมุนนะครับผม แล้วก็จะมีโหมดให้เลือก 2 โหมดนะครับจะเป็นโหมด Eco กับโหมด Sport นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังเป็น Push Start ด้วยนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับผม
ไฟท้ายของเขาก็จะตาปือเหมือนกับด้านหน้าเลยครับ
เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็มีไฟ daylight นะครับ วิธีเปิดฝาท้ายก็คือต้องเปิดจากด้านล่างก่อนนะครับผมแล้วก็มาดึงที่ด้านบนแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบโช้คให้เลย ตัวนี้เบาะแถวหลังสามารถพับได้ 50-50 นะครับผมถ้าพับลงไปแล้วสามารถเก็บของได้500 กว่าลิตรเลยนะครับผม มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะครับผมซ้ายและขวานะครับมีกล้องถอยให้นะครับ ด้วยราคา 499,000 บาทไม่ถือว่าแพงเลยนะครับกับตัวราคา Lumin นี้นะครับผมใครสนใจสามารถติดต่อผมมาได้ที่ช่องทางที่ลงได้เลยนะครับผม